ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า กรณีศึกษาบ้านวันนี้ ท่านอาจารย์ใช้เวลาวิเคราะห์และช่วยหาแนวทางแก้ไขอย่างเข้มข้น เนื่องจากเป็นลูกศิษย์ใหม่ ยังไม่เข้าใจรายละเอียดของการทำฮวงจุ้ยมากนัก วิธีการของท่านอาจารย์จึงทำจากสิ่งที่มีอยู่ให้พอประทังไปได้ก่อน และเมื่อดีขึ้น ลูกศิษย์ก็จะสามารถทำฮวงจุ้ยในขั้นต่อไปได้อย่างแน่นอน
คุณต่อห้องน้ำนี่ห้องนี้เมื่อไหร่
ปี 63ประมาณกันยา63ครับ
กันยา 63
ก่อนเขาอยู่
ก่อนเข้าอยู่ครับ
เอาหมายความว่าเวลาที่เข้ามานี่ก็คือมีห้องน้ำนี่แล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
เมื่อทุกอย่างนี่ก็คือเมื่อเข้ามาอยู่นี่มีตามนี้แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
ยกเว้นไอ้ผ้าใบข้างหน้าเพิ่งติด
อันนั้นชั่วคราว
ไว้ตลอดไม่ได้นะคุณ
ครับ
อันนี้วิเคราะห์ให้คุณฟังนะ
ครับ
โอเค คือคุณ ที่เนี่ย บ้าน มันจะเป็นณเวลาเนี้ยมันเริ่มเป็นบ้านยาจกแล้ว เป็นบ้านที่ คนอยู่จะไม่มีโอกาสร่ำรวย
ครับ
อย่างมากก็คือแค่ทำงานเลี้ยงตัว ไปเรื่อยๆไม่รู้จัก ได้พักได้ผ่อน แล้วก็ จะกลายเป็น ที่อยู่อาศัยที่อยู่แล้วการเงินอ่อนแอมาก ไม่ว่าจะทำอะไรจะเป็นกิจการของตัวเองหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ มันจะ มีการเงินที่อ่อนแอเสียหาย แล้วก็ดวงชะตาของคุณเนี่ย มันจะอ่อนแอลง อ่อนแอแบบชนิด กลับหน้าเป็นหลัง แล้วภรรยาก็เหมือนกัน
ครับ
คือมันจะมีปัญหา จุกจิก เพิ่มขึ้นมีปัญหาเรื่องสุขภาพมีปัญหาเรื่อง สังคมมีปัญหาเรื่องชีวิต คือผัดกันเข้ามา บ้านหลังนี้ เป็นบ้านหลังแรก เป็นบ้านหลังแรกของ ขาออก ก็คือเข้ามาเข้าบ้านเวลาออกไปมันเป็นหลังแรกขาออกเพราะว่ามันเป็นบ้าน
สุดท้าย
สุดท้ายแต่ว่าเป็นฝั่งขาออก
อืม
ทางนู้นฝั่งขาเข้า ตรงนี้ก็ เป็นบ้านติดลบ ไม่ใช่เป็นบ้านติดบวก แล้วก็ยังมังกรเสียหายทั้งแถบเลยทั้งหัวถึงหางเลย ทั้งแถบเลยเสียหายหมด แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือ คุณไปเพิ่มห้องน้ำ ทับในตำแหน่งของคุณ ตำแหน่งเจ้าบ้าน ซึ่งมันก็เสียหายอีก แล้วก็ยังราศีเสียหายอีก ราศีคุณไปอยู่ที่โรงจอดรถ
อืมครับ
ส้วมทับแขนสิบ อยู่ที่หัวมังกร เสียหายหมด ใช้หวยเสียหายหมด เมื่อเวลาที่เข้ามาอยู่เนี่ยมันจะพบว่า ความสำเร็จ มันถดถอยลง คือทุกอย่างมันยากขึ้น หน้าที่มันจำกัด จะทำอะไรก็ทำยาก ครัว ตั้งอยู่ในแนวชง ซิงตั้งทับหนู ก็เสียหาย บ้านนี้ก็เป็นบ้านมรดก เป็นชิงทรัพย์ที่ไม่ชิงทรัพย์ ทั้งแหว่งทั้งหมดอายุ นั่นโดยภาพรวมก็คือถอย ถูกไหม
ครับ
คือถ้าเป็นคนที่มาทำฮวงจุ้ยให้คุณ แล้วเขาเป็นฮวงจุ้ยจริงเนี่ย เขาต้องเตือนคุณตั้งแต่แรกแล้วว่าอย่าเข้ามา
อืมครับผม
เพราะโดยรูปทรงโดยตำแหน่งที่ตั้งโดยความเป็นบ้านสุดซอยขาออก และยังเป็นตัว L
คือตอนดูเนี่ยยังไม่มีการต่อเติม ตอน
ไม่มันไม่ใช่ต่อเติมรูปทรงที่ของคุณเนี่ยไอ้ที่
อ๋อตรง L ตรงนั้นใช่ไหมครับอาจารย์
ที่ยื่นมาแล้วรับถนนน่ะ
อ๋อครับครับ
นั่นก็ไม่ได้แล้วเพราะนั้นอันนั้น
อืม
มันทำให้เสียหาย คือบ้านเนี่ยเป็นลูกเป็นบ้านลูกกระบวยตักน้ำ
อืม
เข้าใจความหมายคำว่ากระบวยตักน้ำไหม
ไม่เข้าใจครับอาจารย์
คุณเคยเห็น ร้านขายน้ำแข็งใสที่เขาจะมีที่ตัก
อ๋อโอเคเคยเห็นครับ
แล้วห้อยเอาไว้ที่บนโถแล้วเวลาจะตักล้วงขึ้นมาเงี้ยเคยเห็นไหมแล้วก็เท
ครับ อ่า ครับครับ เคยเห็นครับครับอาจารย์
ดูออกอย่าง
โอเคครับ
แล้วคุณเอาบ้านมาตั้งอยู่ตรง
ตรงที่ตัก
อ่า
ไม่ใช่ที่ตัก
ตรงกระบวยเลย
ตรงกระบวย ก็ถูกเทตลอด
อ๋อตรงนี้เป็นกระบวยตรงนั้นเป็นก้านกระบวย
ก็เท นั่นแหละ แล้วยังพื้นมันยังยุบเทแบบลาดตั้งใจหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่ามันไม่โอเคความเทลาดนี่มันลาดมาจนกระทั่งถึง ติดกับบ้านเลย มันเสียหายไง เพราะนั้นมัน ไม่โอเคสักอย่าง แล้วมันเป็นบ้านมรดกด้วยคือตอนนี้สิ่งที่ คือถ้าคุณจะต้องอยู่ต่อเนี่ย สิ่งที่จะเป็น เป้าหมายที่จะต้องเป็นหลักก็คือทำยังไงคุณ นะไม่ใช่ภรรยาโดยเฉพาะคุณเลย ทำไงถึงจะไม่ป่วย เพราะว่ามันจะมีความเจ็บป่วยเกิดขึ้นมาโดยคุณไม่รู้ตัวแล้วเป็นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้ว เยอะเลย
ครับ
ซึ่งต้องระวัง เพราะบ้านคุณอยู่ในแนวชง มันจะค่อนข้างแรง อันนี้มันก็ต้องแก้ด้วยเนี่ย ในอนาคตข้างหน้าเนี่ย ตราบเท่าที่อยู่บ้านหลังเนี่ย แม่กับลูกจะไม่ถูกกัน
อืมครับ ทั้งที่เป็นหนูเหมือนกันก็คือ
เราก็หนูก็ชงแล้ว
<laughs> ครับ
มันไม่ใช่หนูเข้าพวก
แต่เขาว่าเลขเหมือนกันเลยนะคะอาจารย์
อะไรนะ
88
ไม่ได้ดูที่ตรงนี้
อืม คนละภาคกัน
คือเวลามันเลยแล้วไง ในช่วงที่ ผ่านมาประมาณสัก10 ปีเนี่ย ชีวิตกับการงานหรือการเงินเนี่ยมันก็ยังอยู่ในระดับที่ ดีผ่านได้ถือว่าผ่านได้สบายๆแต่ว่าตอนเนี้ย เวลามันเปลี่ยนไป เพราะนั้นเนี่ย มัน ไม่ใช่เวลาและทุกอย่างมันจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันอ่อนล้าลง
ครับ
แก้ยากมากยาก เป็นความยากที่ลงตัวเลย กลายเป็นบึง
ลงนกขยับไม่ได้
เสือ
ปลักเบ้อเร่อเลย
อืม ค่ะ
ต้องเสือ
น้ำขังจริงๆแล้วมันก็ต้องเรียกว่าน้ำขังตลอดปี เพราะต่อให้มันเป็นทุ่งนาก็ยังมีน้ำขังอยู่ดี
ไม่หรอกแล้ว เวลาพอเห็นแค่ รั้วเนี่ย มังกรต่ำเสือสูง
ค่ะ
แล้วยังเป็นรั้วที่สูงเกิน3 เมตรอีก
อืม เหมือนติดคุก เสือข่ม
มันเป็นรั้วเรือนจำเลยแหละ
ใช่เพราะว่าใบมีดด้วย
ก็นั่นดิ นี่ยังอยู่ฝั่งเสือแบบล้อม
ข่มผู้ชาย
เป็นเจ้าบ้านแต่กลัวเมีย
ไม่จริงเลยเขาบอกไว้
คือเกรงใจ
เฮ้ย
ใครจะ
ครับ
เกรงใจ
เกรงใจครับ ไม่กลัวครับแต่เกรงใจครับ
จะเอายังไงดีอ่ะ
อืม
ถ้ามันหนักหนาสาหัสมากก็ ย้ายได้ครับอาจารย์
ย้ายไปไหนอ่ะ
ก็
สามคนนี้ไม่อยู่คอนโดแล้ว ทำงานแถวไหนอ่ะ
โอ้ปกติออฟฟิศผมอยู่แถวห้วยขวางครับ
โอ
อืม้
แต่ปกติผมอะไม่ค่อยเข้าออฟฟิศครับ ผมก็จะไปไซต์งาน
อ๋อ
แล้วใช้งานก็ย้ายไปเรื่อย
ไซต์งานก็ไปไปมามาครับ
แล้วการทำงานที่ไหน
อ๋อก็ต้องดูแผนเป็นหลักด้วยครับ
ๆอยู่ไหนอะ
อืม
คลองแปดครับ
โอ้ เขาคงไม่ยอมย้ายแล้ว
ยาก
คลองแปดลำลูกกาเนี่ยครับ
คนนั้นอ่ะ อืม
ไม่ไปอยู่แล้ว
อืม
หวนช่างหาย ฉายเว่ยก็หาย
บ้านอีกหลังหนึ่งที่เคยอยู่เนี่ยทิศทางมันก็ใกล้เคียงกับบ้านหลังเนี้ยครับ แปลว่ามันก็เหมือนเดิมใช่ไหมฮะ
ที่ ไม่ที่ผ่านมาเนี่ยโดยภาพรวมมันเกิดจากดวง
อืม
แต่เวลาเนี่ยสำหรับดวงอ่ะมันหมด
ครับ
ซึ่งของคุณเนี่ย ไอ้ที่มันหมดเนี่ยมันหมด40 ปี
ครับ
ตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่
45ครับ
45มันจะไปเริ่มดีขึ้นอีกที86
อืมผมไม่อยู่
เอาไหวไหม
เนี่ยอันนี้คือความลับที่บอกให้ฟัง
ครับ
แล้วคุณก็ไปพิจารณา <laughs> เปลี่ยนเตียงเขา
ไปไหนครับ
ไป ทะแยง ใน NESW 28
ที่พอแล้วกัน
ได้ ห้องนอนห้องเตียงเข้ามุมได้
ใช่ ได้นิดเดียว
มันจำเป็นถ้าไม่งั้นมันไม่ไหว แล้วของลูกเขาเปลี่ยนทะแยง สอง
ตอนนี้อยู่นอนกับลูก
ปัจจุบันนอนด้วยกันหมดครับ
เพราะว่า
ไม่เปลี่ยนไว้
เปลี่ยนไว้โอเคค่ะเปลี่ยนเป็นทยาเหมือนกัน
28
เผื่อไว้ก่อน
เปลี่ยนกลับทะแยง28ไม่นอนแต่ตั้งถูกมันก็จะเสริม อันนี้เป็นอีกวิชาหนึ่งมันคนละวิชากัน ไม่ใช่เอาแค่ตำแหน่งเฉยๆ
ก็แก้ห้องน้ำเต็มที่
ต้องแก้แล้วยกด้วย
ค่ะก็เดินผ่าน
ตัวนี้ติดเบรกเลยคุย
ตรงนี้
แล้วก็ หมึงไต หมึงไตนี่เอาสีแดงเลย
อาจารย์คะแล้วห้องน้ำที่อยู่ตรง ชิดบันได ตรงนั้นเขามีธรณีประตูอยู่แล้วป่ะป๋าไปดูหน่อย ห้องน้ำที่ชิดบันได
ไม่มี
ทีนี้เขาจะรื้อออก
เขาจะรื้อใช่ไหม
ครับ
รื้อ
โอเค
ไม่ใช่ฮะ
เขาไม่ใช้อยู่
ไม่ใช่ไม่ใช้กับรื้อต่างกัน
รื้อบอกแล้ว
หรือฮะ
คุยกันแล้ว
โอเคค่ะรื้อนะ
หรือครับ หรือครับ
งั้นเราย้ายโต๊ะอาหารเราไปข้างนอกแล้วเขาย้ายชุดนี้ไปที่อื่นดีไหมคะ วันนี้มันกินในครัว
ดีกว่านะ
จริงๆผมแผนไอ้ที่จอดรถนะครับผมจะทำเป็นห้องแล้วเอาตรงเนี้ยไปไว้ตรงนู้นได้ไหมครับ
ถ้าเป็นห้อง ทำได้แต่ว่ามันต้องเป็นห้องที่เข้าจากในบ้านนะไม่ใช่เป็นห้องที่เข้าจากนอกบ้าน
ใช่ใช่ใช่เข้าจากในบ้านครับเพราะมันมีช่องกระจกอยู่อะไรนะครับ
เป็นห้องอะไร จะทำเป็นห้องอะไร
ห้องตีกลองนี่แหละครับ
ซ้อมดนตรี
แต่ว่ามันเป็น SE กับ S มันไม่ควรมีธาตุโลหะอยู่ตรงนั้น
อืม
ถ้าเกิดเอาเครื่องดนตรีไปไว้ใน SE นี่มันจะกลายเป็นอันนี้ไหมคะอาจารย์ ดอกท้อ
ไม่ใช่ห้องนี้มันไม่ ห้องนี้พอทำแล้วเนี่ย มันไม่ควรจะใช้เป็นอะไร เพราะว่ามันเป็นตำแหน่งราศีครึ่งห้องเลยนะ
อืมใช่วางนี่ไปก็ไม่ดี
เป็นราศีของคุณครึ่งห้อง
แปลว่ากั้นไปก็ไม่มีประโยชน์
กั้น
มันก็มีประโยชน์แต่ว่ามัน
ดีดีแต่ว่าเอาของหนักวางทับไม่ได้
คือถ้ากั้นก็ทำเป็นเหมือนห้องโล่งๆไว้วางของได้นิดหน่อยวางพักผ่อนได้แต่ว่า
ใช่ใช่
พอเป็นตำแหน่งราศีเนี่ยมันไม่ควรจะมีของหนักทับไง
ครับ
วางของได้ทางผนังข้างเนี่ย
อืม
ข้างที่ติด
คือ ถ้าเป็น SE เนี่ย วางชั้นหนังสือยังพอได้บ้างเพียงแต่มันทับราศีเนี่ยแหละปัญหามันคือตรงนี้
ตรงนี้วางได้ครึ่งนี้ใช้ได้
อืม ครับ
ติดตามตอนต่อไปกับแนวทางแก้ไขจากร้ายให้กลายเป็นดีขึ้นในรายการวันพรุ่งนี้